สวัสดีค่ะ
จ้าใช่ครับผม
อยู่กับเรานะคะ มาต่อนะคะ EP ต่อไป
ขอบคุณแม่ลีด้วยนะคะครับผมแม่ลีเป็นคน
สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะ พี่ตูใส่ชุดหล่อๆเลยตอนนี้เอาแยงออกแล้วนะคะ
ตัดชุดนะครับผมไม่ใช่คนตัดนะครับผม คนเย็บนะครับผม
มาดูว่าหล่อขนาดไหนนะคะแม่ๆเนาะ
แม่ลีเป็นคนเย็บนะครับแม่ลี
มาดูค่ะว่าหล่อขนาดไหน
ชุดเป็นของผู้ใหญ่ใจดีครับผม ตอนนี้821ท่านนะครับผม ใส่ชุดแดงแล้วจริงจริงครับพี่ตูขอบคุณครับ
ยังไงก็ฝากแม่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแม่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะตอนนี้พี่ตูก็
ยังต้องมีชุดอารักขาด้วยครับ ยังรอเลยครับผมครับ ครับผม ไม่มีแม่คนไหนตัดชุด
ใส่ชุดหล่อๆเลยจ้า
สู้ให้ ดังดังมากเลยครับขอบคุณว่า คุณตราครับผม
หล่อๆเลยค่ะพี่ตูเนาะ
ใช่ครับผมได้ผู้ใหญ่กว่าจะสวยกว่านี้ครับผมคุณป้าแมวครับผม ถ้าตรูทิ้นได้คงจะเท่ไม่เบาครับผม ฝากไว้ที่ ดูเมตตาทองคำสเกิลนะคะแม่โอ้คุณแคมครับผม
สวัสดีค่ะ
ดำพี่ติดตามพี่ตู คือเรียนจบไวๆนะใส่ชุดไทยดูโชว์ชัดมากเลยคร
ใส่ชุดหล่อๆเลยค่ะพี่ตูตอนนี้นะคะ
ับ ขอบคุณคุณแม่ใจดีที่เอ็น้ดูพี่ตูครับผม
โอ ได้ชุดสีแดง หล่อเลยนะคะหล่อเลยจ้า
สนามมากครับพี่ตู
แม่
ครับคุณอ้อนนะครับผมใส่ชุดแดงแล้วมีแรง สู้หานหรือยังพี่ตูน่าจะมีแล้วครับผม ผู้ใหญ่คอยทำบ่เป็นเด้อเราแมลีมาผู้ใหญ่คอยเฮ็ดบ่เป็นเด้อ ช่างซื้อเต้นระบบเลยจ้าครับผม สวัสดีครับนาลีแม่เดือนสวัสดีครับคุณนัทครับผม สวัสดีครับแม่ FC ในช่องพี่ทองทุกท่านนะคะ สวัสดีครับคุณสีครับมา คอยใส่ชุดแล้วคือบอล
ตู ได้ชุดหล่อเลยนะคะตอนนี้
ลำ คอยใส่ชุดแล้วคือ
พี่ตูได้ชุดหล่อๆเลยนะคะแม่ๆเนาะ
รอลำนิด คุณพ่อเกียรตินะครับผม
โอ้หล่อเลยชายตูของเรา
ใส่ข้างทำไมไม่ใส่ครับ โอ้ถอดออกแล้วครับผมตอนนี้ก็
หล่อๆเลย
จะเอา เป็นลักใส่ตู้ครับผม
มันหลุดมันหลุด มันหลุดใช่ไหม
รุดบอก
เขาจะ
โอ้ใส่โซ่
ถ่ายไหมถ่ายคลิปไหม
โอ้ใส่ตู้เดี๋ยวก็ใส่ใหม่ครับผม
ถ่ายกันหลัก
คอยซื้อเอาจ้าคู่หูนู่เห็นว่า
ถ่ายไม่มีควาน
ถ่ายไม่มีควานบ่
เปลี่ยนแม่นะแม่นะ แม่ลี
เท่ๆเลยพี่ตูของเรานะคะ
ตัดให้
เท่ๆไปเลยจ้า นักเรียนตูลูของเรา รอเท่นะคะ
คุณนายคุณแม่วัดสิงห์สระบุรีครับ
นี่ไงรูปป้า อยู่ข้างบนนี่บ่ ป้า
นักช่างตูโลมากขอบคุณครับคุณนาพิกานะครับ
อยู่ข้างบนนี่
ชมความหล่อของพี่ตูของเราน่ารักขนาดไหนเท่ขนาดไหนนะคะได้ใส่ชุดสีแดงเนาะ
ใส่ถึงเก่าทำความสวยแล้วครับนาเลนครับผม
โอ้เท่เลยนะคะพี่ตูของเรา
ทำชุดเอาไหมชุดตู้ จ้าครับผม
ยังไงฝากแม่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
สวยแล้ว
พี่ตูได้ชุดหล่อมากเลียตอนนี้นะคะสีแดง
สวยแล้วค่ะแม่ล ครับผม
โชว์ความหล่อความเท่นะคะเนาะ
822ท่านนะครับครับ
แม่ๆ
ไปเกือบชุด ดูแล้วคนดูครบ 900 9 คน้เหมือนไปก็เปิดเหมือนเดิมครับผมจริงๆครับผม
โอ หล่อมากเลยนู่น โอ้พี่ตูของเรา
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีช่องพลายทองคำด้วยครับที่ตัด
หล่อมากเลยนะคะ
ชุดให้พี่ตูนะคะครับผมคุณปลาครับผมสวัสดีครับคุณปลาครับผม คุณสวยครับดีเลย สง่าเหมือนช้างศึกขอบคุณครับผม ดูออกงานวันไหนครับโอ้ยังไม่ได้ออกงานครับผม อย่าลืมเอายากกลับดูด้วยจ้าขอบคุณครับคุณแม่วิไลครับผม ขอบคุณคุณแม่วิไลนะครับผมที่สั่งยาให้ทองคำหรือครับผม ขอให้แม่วิไลมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับคุณแม่วิไลนะครับผม
หล่อๆเลยนะคะพี่ตูวันนี้
นี่ก็สวยมากแล้วครับแม่ลีครับผม วันเสาร์ก็ฝากแม่ ไปหนุนช่องทายเป็นคำในเรื่องวันเสาร์ครับแม่ พี่ตูครับผมวันเสาร์ ฝากช่องของทองคำจะไล่วันเสาร์นะครับบ่าย 3 โมงนะครับผม ฝากแม่พี่ตูไปช่วย
ว่ายังไง
ผลไม้ออนไลน์นะครับผม วันเสาร์ด้วยนะครับ ที่จะถึงนี้ครับผมฝากแม่ พี่ตูไปอุดหนุนช่องพลายทองคำด้วยนะครับผม เดินทางปลอดภัยครับพี่สูชุดสวยมากเลยค่ะเหมาะกับพี่ตูมากขอบคุณครับ นะครับพ่อแม่ที่ FC บ้านโพธิ์ทองคำทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับตอนนี้หาช่องแม่พาไม่เจอเลยครับแม่ พาไม่ได้ไล่ครับผมคุณแม่วันเพ็ญครับผม ถ่ายคลิปเอาครับผมถ่ายคลิปเอา
ขอบคุณครับ
ครับคุณปลาเดินทางปลอดภัยนะครับแม่สู ขอบคุณคุณแม่วิไลเทนทองคำด้วยนะครับครับผมเนาะ
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะยังไงแม่ๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะให้ช่อง
มาครู ดีทองคำได้กินยากพี่ตูแล้วครับผมครับ
พลายวาวาควานโซด้วยนะคะ
ก็ขอบคุณของคุณแม่วิไลนะครับผมสั่งให้ทองคำนะครับผม
รอๆเลยพี่ตูของเรานะคะวันนี้
31 มัดนะครับผม 30 มัดแถม1 มัดนะครับผม
แต่งชุดรอเลย อาปาปูเลี้ยงชอม
1,000 คะแนนนะครับผม ของคุณแม่วิไลนะครับผม วันนี้ พี่ทรงเครื่องเลยครับอ๋อนี่ครับผมชุดใหม่ครับผมในชุดใหม่ครับผมคุณแม่วันเพ็ญครับผม
โอ้ อาปาล็อกเล่นแล้วหมอ
กระเต้าเด้อ
ชุดใหม่นะครับผม
เราเจอเลยเจอจ่าบึ้งแล้ว
เป็นของผู้ใหญ่ใจดีครับผมตัด
โอ้แล้ว
ชุดโดยคุณแม่
โอ้แล้วเนาะ
จ้าเบอร์เพื่อโปเฮอ
ลีครับผม
เมียนบ่อยู่
ผู้ใหญ่ใจดีทำชุดให้พี่ตูครับผม
จ้าเออละโปเฮอ
โอ้จ่าเออ
จุดแก้ไขตรงจุดเดียวนะคะ
ชอบไหมล่ะที่ไหนโปเฮอจ้าไหม
กับใส่ชื่อ เมนเททะเน มาจนเมลี่นะ แก้ไขตรงไหน
ตรงไอ้ปักชื่อ
ตรงรู แก้ไขตรงเจาะรูกับ ปักชื่อครับแม่ลีครับผม แก้ไข ตรงที่ใส่ เชือกนะครับผมตรงนั้นนะครับผมแล้วก็ปักชื่อครับผมแม่ลีครับผม ขอบคุณแม่วิไลครับครับผมที่สั่งยาให้ทองคำครับผม ถ้าเดี๋ยวจะแวะไปหาช่องพายทองคำขอบคุณครับขอบคุณครับผม หนูมากๆขอบคุณครับผมถือว่าเก่งนะ ใส่แค่เล็กก็ใส่ได้เลยใช่ครับผมเก่งมากเลยใส่ได้ครบชุดเลยนะครับผมถือว่าเก่งมากครับผม ใส่ของคำนี้มีขาหลังนิดนึงครับผมใหม่ๆครับดีเลยครับผม
ทารังนี่ดีเลยทองคำ
ขอบคุณแม่ดีด้วยนะคะครับผมโอ้โหพี่ตูโลจัง ครับขอบคุณครับคุณแม่ออนเป็นครับผมโลจริงครับผม
รอเลยค่ะพี่ตู
ยังรอเลยนะพี่ตูขอบคุณครับคุณคิดครับผม
วันนี้นะคะ ยังไงฝากแม่ๆด้วยเด้อนะคะ
ยังที่นึกว่าปูเหมาตอนแรกอ๋อครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องชายวานะคะควานสวด้วยนะคะ
เป็นพันเลนนะครับผม ครับทราบครับผมครับแม่ลีครับผม ตอนนี้เป็นชุดพ่อค้า
ทำไป
ลายกันนี้
ออนไลน์ไปก่อนครับครับผม
เพื่อสุขภาพเลยนะเนี่ย
คุณแม่ลีเก่งจังเลยครับขอบคุณครับครับผมสุดยอดที่มากเลยพี่ตู ผู้ขนนกกระจอกเทศเลยค่ะถ้าแม่ใครอยาก ให้ใหญ่กว่านี้อยากสนุนได้ อยากสนุนไม่กี่พัน อ๋อไม่กี่คะแนนใช่ไหมครับผมคุณนะครับฟังบุญนะครับผมเนาะอ๋อ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับคุณลักกี้ครับผม
ใส่ชุดหล่อๆแล้วก็กินกล้วยไปด้วยนะคะพี่ตูตอนนี้
นะฮะฟังบุญว่ากอดขอไม่ดีกอดกอดขอบคุณช่วง
แต่งตัวหล่อๆนะคะ แล้วก็กินกล้วยนะคะย่าโอ้พี่ตูของเรามีความสุขเลย
ช่างรัฐ ดูด้วยเด้อครับผมครับยินดีครับผมแม่ลีครับผม สวัสดีครับพอลีสวัสดีครับแม่ฮัก
ไม่ได้ไลฟ์จ้าเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน
ฟังบุญครับผม
เดี๋ยวให้มันนี่ก่อนเดี๋ยวปิดคลิปแป๊บนึง
คุณมีว่าน้องอันกอดกอดครับผมไม่ดึงออกด้วยเก่งสุดๆครับผมใช่ครับผม
เนาะนะทำนะ วิ่งกูบนกุฏิทำ
ตอนแรกจะมีนิดนึงครับผม
<coughs> ปวดที
โนสุดๆครับขอบคุณครับคุณปทุมครับผมใส่ชุดนี้แล้วไม่ต้องกลัวหานแล้วนะพี่ตู
สั่งว่า
ครับผมไม่กลัวแล้วครับผม หนุ่มเหนือเดี๋ยวกำลังทั้งคู่เลยครับผมเดี๋ยวต่อไปเขาก็จะกินเองครับผม
โอ้ยเก่งกว่าทองคำมากเลยนะใส่
กินมาทองคำเพราะว่าเขาใส่ครั้งแรกใส่ได้เลยของเรานี่มีขาหลังด้วยครับผม
ขาหลังได้
โอ้พี่ตูเก่งกว่า
ชุดสวยมากครับแม่ล
ทองคำใช่ไหมี
อ๋อ
ใส่ขาหลังได้ด้วยไม่มีปัญหาอะไรใส่ได้
ครับผมสวยมากครับผม พี่ตูจะรู้ไหมว่าปูให้เป็นพระเอกแล้วนะอ๋อคุณแม่มันเป็นครับผม นี่ก็ยืนกินกล้วยนะครับผมกินกล้วยใน การละมังส่วนตัวนะครับ มุมกล้องสวยครับคุณเลนขอบคุณครับผมคุณแม่น้ำเพชรครับผม
เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ นานพอสมควรแล้วนะคะฝากแม่ๆนะคะ
โอ้ถักคู่เป็นพวงมาลัย
กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ
ถักคู่เป็นพวงดอกนี้ก็สวยค่ะอ๋อคร
กดกระดิ่งนะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องชายวาวานะคะ
ับขอบคุณครับผม ใส่ชุดแล้ว
ควานโซด้วยค่ะ
ชุดแล้ว
ไว้เจอกัน EP หน้านะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ใส่ ชุดแล้วเป็น